ครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตถั่วพูกันหน่อยนะครับ นะครับ พูดถึงถั่วพูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมปลูกไว้ตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดต้นนะครับนะทำไว้แค่พอทานนะครับนะแต่ทีนี้ผลเขาออกเยอะนะครับ ทานไม่ไหว <laughs> ก็นะครับเหลือนะครับ สมาชิกก็จะมีชาวบ้านแถวๆนี้เขาก็มาขอแบ่งซื้อไปเพราะว่าของเราใช้เป็นปลอดสารเคมีนะครับ เป็นฮอร์โมนนมสดนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าจะฉีดเนี่ยใช้อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำหนึ่งลิตรนะครับเขย่าให้เข้ากันแล้วก็นำมาฉีดนะ ส่วนถ้าท่านใดนะครับจะดูแลโคนนะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมเยอะๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาเทราดโคนได้ด้วยนะครับนะ อัตราส่วนก็สองร้อยน้ำสิบลิตรนะสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ ฮอร์โมนนมสดสักห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันแล้วก็นำมาราดโคนได้เลย แต่ผมจะเน้นฉีดนะครับ เน้นฉีดที่ช่อที่ดอกเขาจะติดนะครับนี่เห็นไหมครับ เขาจะติดดีมากนะ เนี่ยครับเขาจะติดดีมาก นี่ขนาดว่าเพิ่งโตได้ไม่นานนะครับนะเขาจะติดดีมากแล้วที่สำคัญนะครับ เอ่อการดูแลด้านล่างปุ๋ยนะครับ ผมไม่ได้ใช้เคมีนะ ผมปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวนฝนเป็ดนะครับ เกษตรปลอดสารนะครับ อยู่ชัยนาทวังหมันนะครับ ด้านล่างที่ผมใช้คือจะเป็นนะครับขี้ควายที่ป่นที่สุด แห้งที่สุดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ขี้ควายนะครับ บางท่านเนี่ยซื้อไปขี้ควายเนี่ยมันทียังไม่แห้งมันเป็นชิ้นมันไม่ได้ป่นนะครับ ก็ต้อง จะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ขอให้เป็นขี้ควายที่ละเอียดที่สุด คือผมเนี่ยไปหานะครับ ผาจะหามาได้มันก็ไม่ง่าย เพราะว่าส่วนใหญ่เราไปซื้อเขาเนี่ย มันจะเป็นกระสอบเป็นชิ้นๆนะครับ มันจะเบากระสอบหนึ่งประมาณห้าสิบบาท ซึ่งมันจะไม่ละเอียดนะครับ ฝ่าเราจะมาทำให้มันละเอียดต้องมา บี้มันหรือต้องมาตากมัน แต่ผมเนี่ยไปหาคอกควายที่ เขามีไก่ชนเลี้ยงไว้เยอะนะครับ พอเขาปล่อยควายออกตอนเช้าเนี่ย ไก่ชนเนี่ยเขาก็จะไปคุยนะครับ ไปคุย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 ในกองขี้ควายเนี่ยออกเพื่อจะกินแมลงด้านล่าง แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นขุยที่เขาคุยออกมา จะมาตากแดดร้อนๆเนี่ยมันจะเป็นขุยเหมือนแป้งมันเหมือนฝุ่นเลยนะครับ มันจะแห้งดีมาก แล้วมันจะมีเศษหญ้าเล็กๆนะครับ จากการกระบวนการย่อยของท้องควายที่เขาทานหญ้ากินหญ้าเข้าไปเนี่ยมันจะไปย่อย มาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วออกมามันจะดีมากๆ ผมก็เอามาผสมก่อนเลยครับเนี่ย ผมมาขุดเนี่ยปกติเป็นดินอย่างนี้นะครับเนี่ยดินอย่างนี้เลย ดินที่เขาปลูกมันสำปะหลังมันจะแข็งปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะครับ ผมก็ต้องขุดเป็นแปลงยาวก่อนนะครับ แล้วก็ เอาขี้ควายที่ผมบอกที่เป็นละเอียดป่นเนี่ยเอามาเทนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ขี้เถ้าถ่าน ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่ปูนขาวปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็นะ ถ่านดำนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าสับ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 ใช้จอบสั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 บให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ใช้ขี้ควายละเอียดที่เราเก็บมาในอีกชั้นหนึ่งนะครับนะ เราก็ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก สิบห้าวันนะครับขาวขาวแล้วก็เย็นเราก็ฉีดน้ำให้มันชุ่มเย็นเราก็ฉีดน้ำให้มันชุ่มนะครับขาว โดยที่เราไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับขี้ควายมันก็ไม่แพง พอเขาเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็นำมาโรยบนนะครับเนี่ยโรยบนใช้ขี้ควายแห้งที่เราเก็บเนี่ยนะครับโรยด้านบนนะครับโรยยาวไปเลยนะครับโรยโรยยาวไปนู่นเลยนะครับแล้วก็โรยขวางเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ แล้วเราเพาะพวกถั่วพูไว้ในในถุงดำนะครับ หรือในถาดเพาะก็ได้ถาดหลุมนะครับ เราเพาะไว้แล้วเราลงถุงดำพอเขาโตจะเลื้อยดีผมก็นำมาลงเลย พอนำมาลงเสร็จ คุมฟางโคนแล้วก็ เอาขี้ควายโรยอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยเขาชอบมากเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ขี้ควายแห้งๆป่นๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหาติดไว้ บางท่านอาจจะไปเจอเอ่อที่แถวบ้านท่านมีคอกควายเยอะๆบางทีขี้ควายเนี่ยเขาจะเดินไปตามถนนแล้วเขาขี้ทิ้งไว้ ตามข้างทางเวลารถเขาวิ่งแล้วนะครับลมมันจะพัด ขี้ควายแห้งๆพวกนี้เข้าไปอยู่ขอบขอบทาง พวกนั้นนะครับไปกวาดเอามาใช้ได้เลยกวาดใส่กระสอบนะครับเอามาใช้ได้เลยเพราะว่า มันจะไม่มีสารไม่มีก๊าซมีเทนแล้วนะครับนะเราสามารถเอามาโรยได้เลยนะครับผสมดินปลูกได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดกลัวเป็นเชื้อราก็หมักแต่ผมไม่กลัวเชื้อรานะครับเพราะว่าผมใช้จุลินทรีย์เนี่ยมันมี คือเขามีฤทธิ์ที่ป้องกันเชื้อรานะครับกำจัดเชื้อราได้อยู่แล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับถ้าท่านใดไม่สบายใจก็ใช้ไตรโคโดมาก็ได้นะครับนะที่มันเป็นเชื้อราดีนะครับก็สั่งซื้อเอานะครับ สูตรการปลูกต้นไม้มันมันไม่ได้ fix นะครับมันเป็นสูตรใครสูตรมันใครปลูกแล้วได้ผลดีผลที่ออกมานะครับคือผลของพืชผักต้นไม้โตดีแข็งแรงได้ผล ที่สมบูรณ์หวานกรอบนั่นคือ นั่นคือโอเคครับนั่นคือสุดยอดแล้วนั่นคือดีแล้วนะครับ ผลเราใช้ปลอดสารคือเป็นเกษตรปลอดสารเนี่ยผลเขากรอบหวานนะครับได้ผลดีดีต่อสุขภาพเรานั่นคือโอเคแล้วใครจะปลูกวิธีไหนได้หมดไม่ fix แต่ของผมเนี่ยวิธีนี้ได้ผลนะครับ ขี้ควายแห้งๆขี้ควายป่นๆนะครับจะมีนะครับที่เขามีขายตามเพจก็มีแต่ว่าเขาขายเป็นกระสอบแต่มันอาจจะเป็นชิ้นไม่ป่นมากนะครับ นะครับบัดเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีขี้ไฟหมักนู่นหมักนี่แต่ผมแนะนำนะถ้าเราจะไป ปลูกปรับดินเราใช้ขี้ควายแบบล้วนๆเลยนะครับมันจะประหยัดแล้วก็ เราสามารถเอาเก็บไว้ผสมได้ด้วยนะครับขี้ไฟป่นๆแห้งๆแต่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้จริงๆนะครับก็ทักไว้ใต้ เอ่อเอ่อคลิปนี้ได้โพสต์นี้ได้นะครับเพราะว่าผมน่ะอยู่ชัยนาทแต่ถ้าใครผ่านมาแวะมาเอาได้นะครับผมก็จะแบ่งปันให้ไปในราคาที่ไม่แพงหรือว่าใครต้องการให้ผม แพ็คไปส่งคือในราคาก็คุยกันนะผมก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ทำขายที่มันเป็นรูปแบบแต่ตอนเนี้ย ก็มีสมาชิกนะครับบอกมาว่าเออขี้ควายแห้งที่ปลูกอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ เอามาผสมดินปลูกพืชผักเนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมกำลังทดลองทำดินนะครับนะแล้วก็จะลองปลูก นะครับลองปลูกดูบ้างแล้วถ้าได้ผลดีเดี๋ยวจะนำมาเสนอนะครับนะ ก็เพื่อความรู้นะครับของตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อผลผลิตของตัวเองผมเอาไว้ทานเองนะครับ นะดูมะเขือผมดิเห็นไหมครับ ผมจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะครับ ถ้าเขาแข็งแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคแมลงเขาก็ต่อสู้ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริง แต่ถ้าต้นไม่แข็งแรงนะครับ เนี่ย มีหนอนมีแมลงอะไรมากินพวกเนี้ยใบเขาจะเหลืองลามไปกันหมด แต่ถ้าเขาแข็งแรงเห็นไหมครับเนี่ยดูดิกี่ก้านนะครับเนี่ยกิ่งก้านเขาจะต่อสู้ต่อโรคได้ดี ก็เหมือนคนเราครับ ถ้าร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็นะ ก็สามารถต้านทานได้ไข้หวัดเป็นวันเดียวครึ่งวันหายแล้ว อะไรอย่างเงี้ยคนที่แข็งแรง แต่คนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็เป็นกันเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับ ผมก็แจมด้วยถั่วฝักยาวนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับถั่วฝักยาวผมก็งาม ก็พูดง่ายๆว่าคือชอบหมดอ่ะเนี่ยขี้ควายเนี่ยผมโรยไว้หมดนะครับเนี่ยรอยเนี่ยขี้ควายเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับขี้ควายแห้งๆนะครับ ครับวันนี้ก็นะครับมาพูดคุยกันเล็กน้อยๆนะ ถึงประโยชน์ถึงเทคนิคการปลูกของผม เรามีเวลาให้เขานะครับเขาก็ออกฝักให้เรากินนะครับ ดูแลเรา ดูแลเราได้ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อผักที่มีสาร แล้วเรากินผักปลอดสารสุขภาพเราจะดีนะครับ แล้วก็แข็งแรง ที่สำคัญเราได้ปลูกได้ลงมือทำเราได้ออกกำลังอยู่แล้วนะครับ การปวดขาปวดเข่าปวดข้อหรือร่างกายไม่ดีมันจะดีมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่เราต้องฝึกนะครับ ฝึกตัวเองเปลี่ยนตัวเอง เมื่อก่อนผมก็อยู่นะครับทาวน์เฮาส์นะครับ ไม่มีที่ออกกำลังกายเลย นะครับ สนามกีฬาก็ออกไปจอดรถกันเต็มหมดเลยนะครับ ข้างบ้านออกมาก็นะเต็มไปหมด ไม่มีที่จะเดินนะครับนะ ปลูกต้นไม้กระถางต้นไม้เลยไปหน้าบ้านกระถางหนึ่งก็มองหน้ากันแล้วนะครับนะ ก็เลยเออทำยังไงดี ก็คิดค้น เอาแบบนี้ดีกว่าที่เราชอบนะครับ ก็ เลยมาซื้อที่แล้วก็ทำสวนอยู่ชัยนาทนี่แหละครับ ก็พาภรรยามาด้วยภรรยาผมก็เขาเป็นภูมิแพ้ทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะ นะครับ ดีกว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับ ดีกว่าเยอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายครับพี่น้องนะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะ อยากให้พี่น้องนะครับ มีสุขภาพที่ดีอายุยืนนานอยู่กับครอบครัวไปนานๆนะครับ รักตัวเองนะครับรักครอบครัวนะครับ เราก็อยากอยู่กับลูกหลานเราไปนานๆนะครับ ครับวันนี้ก็นะครับฝากไว้เท่านี้ส่วนขี้ควายแห้งๆนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เออก็ลองทักมานะครับใต้เมนต์นี้ก็ได้นะครับใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ว่าต้องการอะไรยังไง หรือผ่านมาชัยนาทก็นะครับแวะมาเอาได้นะครับนะก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ก็ กระสอบหนึ่งก็ ก็เหมือนกับที่เขาขายนะครับเขาจะขายเป็นชิ้นใหญ่กระสอบละห้าสิบผมก็จะแบ่งให้กระสอบละห้าสิบแต่ว่าของผมเนี่ยป่นละเอียดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ผลดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบที่ดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบหน้าหาสาระมาฝากใหม่สวัสดีครับ